ประมาณสองเดือนครัที่ที่ที่ทราบว่ามีผอมจริงจริงตอนที่ได้ถ่ายถ่ายหนังเป็นซิคาเลเตอร์เราทราบไหมครับยังครับมอมก็ยังแข็งแรงดีครับช่วงนั้นมอมก็ยังแข็งแรงดีอยู่เลยครับยังกำกับยังมาตลอดปีผส่นติืยมพือหนัเรื่องแรกเรื่องแรเรื่องก็ ใช่ใช่ตั้งแต่คือเด็กหนา้าสายฟ้าอายุสิบสิบสามอยากเอายี่สิบนะอีงบอบบางอยู่คือท่านก็ก็คล้ายๆเป็นเป็นเป็นท่อยคนนึงนะเพราะว่าก็ตอนตอนผมเด็กๆผมก็เป็นแบบพวกแบบเด็กซนเด็กดื้อเด็กไม่เอาไหนคนอื่นพ่อแม่ก็เลยมาฝากไว้กับฝากไว้กับมอกอย่างนี้ ตอนนั้นตอนนั้นพ่อแม่ก็เลยส่งไปอยู่ที่อินเดียก็ส่งไปอยู่โรงเรียนประจําที่ดาจีเริงแล้วก็แล้วก็พ่อแม่เขาก็เห็นว่าก็ให้โอกาสนี้แล้วกันให้ให้ลองดูว่าถ้าอยู่กับท่านแล้วแบบท่านจะทําให้เป็นเป็นผู้เป็นคนได้ป่ะก็เราก็ขอบคุณท่านแล้วก็ก็นับว่าเป็นผู้เป็นคนอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ก็โอเคแล้วรล้วก็ทำฝันที่อยู่ในใจเราเป็นอย่างไร ือจริงๆอย่างที่ผมพูดที่งานงานการละก่อน six character ครับคือท่านท่านทำให้สอนให้รู้จักคำว่าศรัทธานะว่าเราต้องศรัทธาต่อชีพเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับผู้ชมมันมันมันเป็นสิ่งที่สัญสนะจิตวิญญาณของตัวละครของเราเราต้องเชื่อว่ามีจริงแล้วถ้าเมื่อเราเชื่อว่ามีจริงมันไม่ได้กลายเป็นสิ่งสัจสนมันก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ เป็นสติในในการทำงานการดูแลทุกแม่เด็กแมโตคือทั้งนี้ก็ต้องยอมรับมันก็ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจทุกอย่างที่หมอสอนแต่ว่าด้วยศรัทธาเราเราก็ทามาตลอดจนทุกวันนี้มันก็เกิดเป็นปัญญาเราก็เข้าใจอะไรมากทีเดียวเรียกว่าพ่อพอดีเป็นต้นจำกนิดของเราอะไรนะพ่อพอดีเป็นต้นกำนดของเราครับแน่นอนคือหลายอย่างที่ได้มาเนี่ยคือเรารู้ว่าแบบ พราะเราอยู่ตั้งแต่เด็กกันเนาะมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะสามารถตกผลึกทุกอย่างที่ท่านสอนมาที่มันเป็นปัญญาจริงๆนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าท่านสอนมาแล้วมันเป็นข้อดีทั้งสำหรับในชีวิตการงานแลว้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็คือแค,แค่สอนที่รู้จักธรรมาติอยู่กับปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิต เราจากคําสอบแล้ว,อ,อ,ลวอะไรที่เราเดินตามรอยท่านมาตลอดคือมันมีหลายอย่างที่ท่านทำนะผมผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบมันเป็นอินสป r เรชันที่ทำให้เราทำงานอยู่ทุกวันนี้แล้วก็มีศรัทธาต่อง,งานที่เราทำเพราะว่าผมไม่เคยเจอใครในชีวิตผมเลยที่แบบุดคิดต,ตน้นวินาทีของชีวิตเพื่อราสารนี้เพื่อเป็นผอที่จยมาสอนเราทุกคน<ม>ก็ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นแรงกระตา้ใจ ในการทีการทำได้เยอะมากเรื่อง่าอะไรบ้างตอนนี้การอย่างติธีการสอนงหมอกที่ผมจำได้รู้สึกว่าเราต้องทำไม่ได้ราหมอกเชื่อกก่าเรามากจริงๆคล้ายๆกับสองี่รันดาก็คือหมอกจะสอนให้ให้เราไม่ได้เรียนแค่คลาสแอคติ้งอย่างเดียวแต่หมอกให้เรารู้จักตัวเองเวลาเวลาผมได้เรียนกับหมอกหมอก็จะมีคลาส นั่งสมาธิแล้วก็มีการเรียนคล้ายโยคะด้วยอะไรเงี้ยครับคือการสุดฝนร่างกายและจิตใจให้พร้อมในการที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมพยัญชาาสำหรับพวกมม่เพราะพวกนี้อนที่เป็นเด็กที่หนุนมาทำกิจกรรมตลอดไปเพรามันนั่งนิ่งทำสมาธิใช่ครับกลายเป็นกลายเป็นผมชอบครับที่แบบ วิธีการที่หม่อมสอนในการนั่งสมาธิมันก็เป็นอะไรที่แบบทาให้เราในฐานะนักแสดงก็เข้าถึงบทบาทได้ง่ายทาให้มีสมาธิมากขึ้นเลยแสดงว่านอกจากการแสดงที่เราได้มันจะทาให้ชีวิตประจำวันเราเปลี่ยนไปด้วยใช่ครับหม่อมไม่ได้สอนแค่การสแบบารสดงครหม่อมก็สอนทั้งเรื่องของชีวิตประจําวันเรื่องของแบบการเอาพื้นตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็การที่อย่างที่เทวินานาบอกก็คือสําคัญมากๆเรื่องของแบบการหลัก งานของเรารับเพราะหม่อมก็ทําให้เราเห็นตลอดครับว่าหม่อมเต็มที่กับงานแล้วก็การที่หม่อมเป็นผู้ก็แบบทําหน้าที่ของหม่อมอย่างเต็มร้อยบางทีเกินร้อยทุกครั้งเซนมุมพูดกับสันนิษฐานเกินร้อยเกินร้อยเน่นมุมพูดกับของมุมครูอันไหนอยู่เหมือนกันครับจริงๆแล้วหม่อมเป็นคนดุแต่ว่าลึกๆแล้วหม่อมก็ทุกอย่างที่หม่อมแบบดุเราะครับก็เพื่อให้เราทํางานออกมาให้ดีแล้วก็ทํด่าหรือทาสอนใช่ครับหม่อมหม่อมด่าเราเราก็ เก็บไปแล้วก็เอาไปใช้เอาไปทําให้ตัวเราดีขึ้นถ้าเราถ้าเราดีหมอก็ไม่ว่าจริงจริงมีน่อยไหมครับหรือว่ายังไงเวลาหมอดูว่าต้องการยางเงผู้มีผมโดนมาตั้งแต่เด็กก็เลยชินก็เลยคือผมผมผมรู้อยู่แล้วว่าเจตนาของท่านนี่มันเป็นเป็นสิ่งที่ดีก็เลยคือเอาผู้ตรงๆคือแบบทานแตอนแก่ป่วยทุกคนยังแบบยังอยู่อยู่ให้ท่านแบบ ดูหน่อยสิมอมดูคือคือผมผมว sure ่าท <emos> ุกคนที่อยู่ไกลตัวแครนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าคือคือเจตนาของแกคือเพื่อที่จะสอนครับต้องเชื่อมต่อได้คุยอะไรกับท่านได้ักเียงหรว่าตอนที่ป่วยเรนี่ยเข้าไปเยี่ยมไหมครับไปเรื่อยๆนะไปกันสิทุกคนก็ไปกันสลับกันไปท่านได้สักเสียงได้บอกอะไร คือคือคือถ้าอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคือถ้าไม่นับตอนที่ท,ท,ที่ที่ท่านป่วยป่วยหนักใช่ไหมคือตอนที่แก็แกไปเยี่ยมที่ที่หญ่ใช่หมซึ่งซึ่งตอนนั้นผมก็ก็รู้สึกว่าท่านก็ปล่อยปล่อยวางอะไรไปเยอะนะก็แบบดูแบบเพลินกับเชิยงใหม่มากค <laughs> ืแฮปปี้มากซึ่งอ่า ผมว่าท่านคงรู้แหละว,ว่าสิ่งที่สิ่งที่ท่านสอนกับลูกศิษย์ไว้ทุกคนเนี่ยมันมันก็อยู่ในในใจเราทุกคนอยู่แล้วคือช่วงช่วงท้ายคือผม,ผมแค่รู้สึกว่าทุกคนก็อยากให้เห็นเห็นแก่สบายมากกว่าครับแสดงว่าเราสองคนคิดว่าเราช่วงนี้เพราะหลายคนอยากเรียนจากท่านแต่ผมท่านไม่ได้เลี่ยงสอมทุกคนใช่คือจริงๆตอนผม มาเป็นสิทย์ท่านตอนแรกท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นครูด้วยความจําเป็นนะฮะเพราะว่าผมต้องเล่นน,น <c oughs> <c oughs> ันดาภาษาเลยแบบเป็นเหมือนแบบเด็กคนแรกที่สองก็ <c oughs> จากนั้นมาคนก็มาปากปากตัวนี้นี่ก็คนหนึ่งนี่ก็ปากตัว <c oughs> มาเองเลยนะคนเนี้ยซึ่งก็ <c oughs> ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่จะเรียนกับท่านนะก็ก็เป็นเกียรติอยู่แล้ท่านก็ทําให้เกิดเป็นมาังงาเป็นมาริโออย่างก่อนได้ไปตต้งที่เราเลย คนูกตั้งขึ้นมาไม่มีม่ตกองกานอะคือก็ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะคือผมว่ามันมันมันคงเป็นไปได้ยากมากที่เราจะอยู่ในจุดอยู่นี้ถ้าไม่ได้ไม่ได้่ามือที่มาอย่างก่อนที่านไปคริโองขาซึ้งยว่าตัวมับสปาสปาเกตตีของหมอมทุกคนนะทุกคนนี่เป็นสิทธิหม่อมจะรู้คำโอ้ทว่าว่าทุกคนต้องหม่อมสอนเสร็จหม่อมจะทําอาหารให้เรากินอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ เด็กทุกคนนี้เป็นสิ์หมอบต้องเคยกินเหมือกันเมืกี้ผมนั่งกันอยู่ก็มีคนบอกคิดถึงนักสักเกตตีแต่ว่าเดี๋ยวนิวชัยพลจะทําจะทำมาครับสูตรหมอบนิวเพชรพลขโมยสูตรหมอบมาเดี๋ยวจะเอามาทำให้ทุกคนกินเท่าที่เราเห็นนี่คือลดมืออย่างเดียวลดมือหมอบอยากอยากบอกอะไรกับหมอบในกระสุดท้ายเมื่อกี้ที่ไปส่งหมอได้รับบจะอะไรกันท่านนายกขึ้นหลักๆก็ขอบคุณครับ ผมก็บอกว่าบอกหมอมว่าถ้าชาติหน้าผมมีจริงผมก็ขอเป็นลูกศิษย์หมออมีกร้กหนังความตั้งใจของหลักเ่างหมอนเป็นยังไงครับหมอมตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับเป็นหนังที่หมอมอ,อยากจะทามานานแล้วครับแล้วก็พอหมอมีโอกาสได้ทําก็รู้เลยว่าหมอมตั้งใจมากๆ <c oughs> เป็นหนึ่งในไหนที่เราซ้อมกันเยอะที่สุดเลยครับก็ ก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปดูผลงานสุดท้ายของอาจารย์ด้วยครับอยากให้องหนังได้เข้าชิงได้อะไรดแบบที่ได้พูดหรืออะไรบางอย่างที่ไปชิงกับชิผู้สราหรืออะไรคือหม่อมหม่อมก็ดีใจครับที่ที่ที่หนังเรามีโอกาสไปถึงขนาดนี้ครับย่างพวกเองเขาว่าท่านแบบบนโต๊ะแบบว่าหมักท่านก็จากไปวันนั้นนักเข้าใช้คนแรกคนนี้เลยครับก็เรารุ่งติทุกคนก็พูดกันเหมือนกันครับว่าหม่อมรอวันวันที่หนังหนังออนวันแรกครับ ม่ก็เป็นจริงไม่รู้พี่พี่ออฟเขาเล่าให้ฟังเปล่าว่าท่านท่านไปแบบสบายมากทุกคนทุกคนที่อยู่ช่ก็คือท่านไปท่านไปแบบสงบมาคือผมผมอยู่วันนั้นแต่ผมไม่ได้อยู่ตอนที่คือคือผมไปทําธุระแล้วก็มาอีกทีตอนตอนหึุดก็เนินมามาพร้อมกับกับโคเนี่ยแต่ก็สบายใจครับแค่เขาคป็นแบบได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ